If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น กันเนอร์เตรียมเช็คฟอร์ม 5 ผู้เล่นบุนเดสลีกาที่อาร์เซนอลต้องคว้าตัว มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลคาดหมายว่าจะปรับเปลี่ยนทีมครั้งใหญ่ หลังจบซีซั่นนี้ มีนักเตะที่อนาคตในทีมเอมิเรตสเตเดียมยังคลุมเครือ ไม่ว่าจะเป็นปีแอร์ อเมริก โอบามยอง อเลซองเดลากาเซตหรือเมซุตโอซิล นักเตะเหล่านี้มีสิทธิ์จะโดนขายทิ้งพ้นทีม และนำสตาร์รุ่นใหม่เข้ามาเพื่อสร้างทีมตามแบบฉบับของอาร์เตต้า และเนื่องจากบุนเดสลีกาเตรียมกลับมาเตะในสุดสัปดาห์นี้แล้ว เรามาดูกันว่าปืนใหญ่ควรจะสอยใครในลีกเยอรมันมาร่วมทัพ ไคฮาแวตเลเวอร์คูเซ่นกองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีของเลเวอร์คูเซ่นที่ตอนนี้ตกเป็นที่ต้องการของหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แมนยู ท็อตแนมฮอตสเปอร์ รวมถึงคู่แข่งร่วมลีกอย่างบาเยิร์นมิวนิก ฮาแวตซัด 10 ประตู พร้อมทำ 8 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมนี้เองทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับมิชาเอลบัลลัก ตำนานมิดฟิลด์ชาวเยอรมัน เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเมซุตโอซิล ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม และสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในซัมเมอร์ปีหน้า ฮาแวตถือเป็นตัวเลือกที่ดีในการมาสานต่อตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกม แม้จะต้องเจอคู่แข่งแย่งตัวมากมาย แต่อาร์เซนอลก็เคยปัดหน้าหลายๆทีม คว้าตัวเปเป้มาแล้ว ดังนั้นขึ้นอยู่กับทัพปืนใหญ่ว่าจะสนใจจริงหรือไม่ ดาโย อุปาเมกาโน ไลซิก เนื่องจากปราการหลังวัย 21 ปีกำลังจะหมดสัญญากับไลซิก ช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 50 ล้านปอนด์ทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งแข้งเนื้อหอมของบุนเดสลีกา อูปาเมกาโนเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมบินสูง ยึดอันดับ 3 และสถิติที่แสดงให้เห็นถึงความเจ๋งของเขาอย่างชัดเจน คือการช่วยให้ทีมเสียประตูในลีกเพียง 26 ลูก ซึ่งเป็นทีมที่เสียประตูในลีกน้อยที่สุดในลีกซีซั่นนี้ รวมถึงบาเยิร์นมิวนิก เกมรับยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญของปืนใหญ่ ดังนั้นเซนเตอร์แบ็กรายนี้อาจจะเป็นคำตอบของปัญหาในระยะยาวเลย และเมื่อวิลเลียมสลิบากองหลังดาวรุ่งกลับมาจากการยืมตัวจากแซงเอเตียนแล้ว อาร์เซนอลอาจจะได้เซนเตอร์แบ็กคู่ใหม่ที่ใช้งานไปอีก 10 ปีก็เป็นได้ ติโมแวร์เนอร์ ไลซิก พูดถึงชื่อนี้แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในหน้าสื่อตลอดเวลา โดยเฉพาะกับหงแดง ซึ่งเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวกองหน้าชาวเยอรมันวัย 24 ปี อย่างไรก็ตามเมื่อลิเวอร์พูลยังไม่เริ่มเดินเกม ก็ยังมีสิทธิ์ที่หลายทีมจะปาดหน้า และด้วยค่าฉีกสัญญา 52 ล้านปอนด์คงไม่มีปัญหาสำหรับอาร์เซนอลแน่นอน ปีแอร์ อเมริก โอบามยอง คาดหมายว่าจะเดินออกจากทัพเดอะกันเนอร์เร็วๆนี้ ขณะที่อเลซองเดลากาเซตก็มีโอกาสเช่นกัน ดังนั้นอาร์เตต้าคงต้องหาศูนย์หน้าคนใหม่ของทีม และดาวเตะรายนี้ควรค่าแก่การคว้าตัวเป็นอย่างมาก เยโรมบัวเต็ง บาเยิร์นมิวนิกกองหลังตัวเก่าของบาเยิร์นซอแวลจะเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับคาบี้มาติเนสกับดาวิดอาลาบา และต้นสังกัดไม่มีแผนที่จะต่อสัญญากับเขาแต่อย่างใด ขณะที่สกายสปอร์ตรายงานว่าอาร์เซนอลสนใจที่จะรับเสียงต่อ แม้จะอยู่ในวัย 31 ปีแล้ว แต่เชื่อว่าประสบการณ์ของเขาน่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาแนวรับได้ในระยะสั้น หากทีมปืนใหญ่มองว่าอุปาเมกาโนในราคา 50 ล้านปอนด์นั้นแพงเกินไป บัวเต็งก็พร้อมจะเป็นตัวเลือกในราคาที่ถูกกว่าได้เหมือนกัน ฟิลิปคอสติสแฟรงก์เฟิร์ต หลังอาร์เซนอลนำเข้านิโคลัสเปเป้มาประจำที่ทางกลับขวา พวกเขาคงรู้ตัวแล้วว่าจำเป็นต้องซื้อปีกอีกหนึ่งฝั่ง เนื่องด้วยยังไม่มีนักเตะที่ยึดตัวจริงตำแหน่งนี้ได้ถาวร พวกเขามักจะใช้โอบามยองและลากาเซตโยกมาเล่นบ่อยครั้ง แม้เดอะกันเนอร์จะมีบุคโยซาก้าที่สามารถเล่นปีกซ้ายได้ แต่เขามักจะถูกถอยลงไปใช้งานเป็นแบ็กซ้ายมากกว่า ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน คอสติสอาจเป็นคนที่อาร์เซนอลตามหาอยู่ ปีกซ้ายวัย 27 ปี มีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากในซีซั่นนี้ ด้วยการซัดไป 12 ประตู และทำ 15 แอสซิสต์ในทุกรายการ ถือเป็นนักเตะที่ถ้าอาร์เซนอลซื้อมาแล้วพร้อมใช้งานได้เลย แล้วทีมปืนใหญ่จะช้าอยู่ใหญ่ แจ็ควิลเชียร์ไม่เห็นด้วยกับเวนเกอร์เรื่องตำแหน่งการเล่นของตัวเอง แจ็ควิลเชียร์กองกลางของเวสต์แฮมออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่เคยเห็นด้วยกับอาร์แซนเวนเกอร์เรื่องตำแหน่งการเล่นสมัยที่ค้าแข่งกับอาร์เซนอล เขาเปิดเผยว่าเรามีความเห็นไม่ตรงกันอยู่ 2-3 ครั้ง ตอนที่ผมขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ ผมเล่นปีกขวาและผมสนุกกับการเล่นตรงนี้จริงๆ ผมไม่เคยเห็นตัวเองเล่นตรงนี้ แต่ผมก็สนุกที่ได้ตัดจากขวาและยิงประตูหรือจ่ายบอลซึ่งผมชอบมาก พอผมเริ่มมาเล่นในพรีเมียร์ลีก เราเปลี่ยนระบบมาเล่น 4-3-1 และผมได้เล่นตรงตำแหน่งคู่กองกลาง ผมอาจมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็พยายามเรียนรู้ในปีนั้น แต่หลังจากบาดเจ็บยาว ผมกลับมา บอสเห็นว่าผมควรขึ้นไปเล่นเกมรุกมากขึ้น เขาต้องการให้ผมเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 ผมก็สนุกกับบทบาทนี้ แต่ผมเจองานยากกว่าเดิมในการเล่นตรงนั้น ผมสนุกกว่าที่จะได้เล่นต่ำลงมาในการรับบอลและคุมจังหวะเกม ส่วนในทีมชาติอังกฤษ ผมเล่นโฮลดิ้งมิดฟิลด์และผมรักมันเลย ผมรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดี เมื่อกลับมาจากทีมชาติ ผมไปคุยกับอาร์แซน และเขาบอกว่าไม่ ฉันไม่เห็นว่านายเล่นตรงนั้น เราไม่ได้มีแผนการเล่นแบบนั้น ที่มีโฮลดิ้งมิดฟิลด์แค่คนเดียว แต่ฉันต้องการให้มี2คน และเขาก็ให้ผมเล่นบทบาทหมายเลข10ต่อไป ฟังนะ ผมเล่นในตำแหน่งหมายเลข10และมีเบอร์เสื้อหมายเลข10อยู่ด้านหลัง ผมเหมือนอยู่ในความฝัน และผมรู้สึกว่าตัวเองจะทำได้ดีกว่านั้น ถ้าถอยลงไปต่ำกว่านั้น วันนี้เมื่อปีนั้น 15 พฤษภาคม 2004 อาร์เซนอลผงาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไร้พ่าย สุดยอดผลงานขุนพลปืนใหญ่ ซึ่งสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2003-2004 แบบไม่แพ้ใครตลอดทั้งฤดูกาล ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2004 เป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2003-2004 ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดรังไฮบิวรี่ดวลกับจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ ความสำคัญของเกมนี้ไม่ได้อยู่ที่การลุ้นแชมป์เพราะทัพเดอะกันเนอร์การันตีแชมป์โดยที่เหลือโปรแกรมเตะอีก 4 นัด โดยสิ่งที่ทุกคนจับตามอง คือการลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์แบบไร้พ่ายของอาร์เซนอลหลังจากที่ยังไม่แพ้ใครเลยตลอด 37 นัดก่อนหน้านี้ของซีซั่น และเมื่อเกมนัดที่ 38 เริ่มต้นขึ้น แฟนบอลเจ้าถิ่นต้องใจตุ้มๆต่อมๆ เมื่อเลสเตอร์ได้ประตูขึ้นนำก่อนในครึ่งแรก จากพอลดิคอฟในนาทีที่ 26 อย่างไรก็ตาม เมื่อกลับมาลงสนามในครึ่งหลัง อาร์เซนอลยิงคืน 2 ประตูรวด จากเทียรี่ อองรี นาทีที่ 47 และปาทริก วิเอรา นาทีที่ 66 ช่วยให้ทีมปืนใหญ่แซงชนะ 2-1 ส่งผลให้พวกเขาสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายได้สำเร็จ โดยเป็นทีมแรกและทีมเดียวที่ทำได้จนถึงปัจจุบันนี้